สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำบ้านพร้อมที่ดิน ห้า ไร่นะคะ ราคา สองจุดห้าเก้า ล้านบาทค่ะ ยื่นกู้ธนาคารได้นะคะ เครดิตดีมีทอนนะคะทุกท่าน พิกัดอยู่บ้านชาด ตำบลขามป้อมพระยืน จังหวัดขอนแก่น ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีโฉนดนะคะ เลขที่โฉนด หนึ่งหกศูนย์สามหนึ่ง นะคะ ที่ดินติดถนนคอนกรีตนะคะ ที่สูงระดับถนนค่ะ ประมาณ สาม ไร่นะคะ ปลูกต้นไม้ค่ะ ต้นไม้เหล่านี้ก็จะเป็นประเภทผลไม้นะคะจำนวนมากค่ะ มีต้นไผ่ต้นยูคาลิปตัส และที่ดินส่วนที่เป็นที่นาอีกประมาณ สอง ไร่ด้วยกันนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ สร้างดำเนินการไปแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อายุของบ้านเริ่มสร้างมาประมาณ หนึ่ง ปีค่ะ ขนาด ห้า ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สอง ห้องโถง ขอบ้านเลขที่แล้วนะคะ มีมิเตอร์น้ำประปานะคะ ไฟฟ้าสาธารณูปโภคครบๆเลยนะคะ เหลือตีฝ้าใส่ประตูทำหน้าต่างทาสีและก็งานสุขภัณฑ์ห้องน้ำนะคะทุกท่าน น้ำไม่ท่วมนะคะ แล้วก็ไม่เคยท่วมด้วยนะคะ ใกล้ที่ว่าอำเภอพระยืนเพียง สี่ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ มีปั๊มปตท.อยู่ตรงข้ามที่ว่าการอำเภอพระยืนค่ะ ใกล้ถนนเส้นหลักพระยืน มัจจาคีรีเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะ ระยะทางจากเซ็นทรัลขอนแก่นถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ ยี่สิบเก้า กิโลเมตรค่ะทุกท่าน ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็มีเนื้อที่ ห้า ไร่นะคะ ราคา สองจุดห้าเก้า ล้านบาท ยื่นกู้ธนาคารได้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อไปเพื่อรับชมที่ดินและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โดยตรงกับเจ้าของได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อที่ใต้คลิปนี้นะคะ พิกัดของที่ดินบ้านชาด ห้า ไร่นะคะ JK โน ได้ลงไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ลองคลิกดูพิกัดใน Google Map ก่อนได้นะคะทุกท่าน ท่านใดถูกใจกำลังมองหาอยู่นะคะ เนื้อที่กว้างๆแบบนี้นะคะ ก็ลองเข้าไปรับชมดูก่อนได้นะคะ ถูกใจไม่ถูกใจยังไงค่อยว่ากันนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน มาแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ